G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ ASUS Number One in Quality and Service BenQ because it matter.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ OverclockzoneTV ซีซั่นที่ 2 นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงของนัน Mystery นะครับ ก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ มาเยือนที่สตูดิโอของเรานะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของMicrosoft หรือ Windows นะครับ มาพูดถึง Windows เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการนำเสนอข่าวนะครับ แล้วก็อัปเดตที่หน้าแฟนเพจให้หลายๆคนได้พูดถึงกันนะครับสำหรับในส่วนของ Windows 10 นะครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เพื่อคลายข้อสงสัยไอ้ตัวผมเองก็ไม่กล้าจะไปฟันธงข้อมูลแบบแน่ชัดนะครับ กลัวคลาดเคลื่อน เราก็เลยเชิญทางผู้เชี่ยวชาญในวงการมาพูดถึงตัว Windows 10 กันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สตูดิโอของเราแล้วนะครับ อยู่ด้านข้างผมเลย สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่แม็กซ์นะครับ เดี๋ยวเราก็พี่แม็กซ์แนะนำตัวนิด
ครับผม ก็ผมชื่อแม็กนะครับเรียกชื่อเล่นดีกว่าจะได้กันเองนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาตอบคำถาม
ครับผม
ที่หลายๆคนสงสัย
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับ Windows 10 โดยเฉพาะเลยครับผม
ใช่ครับใช่ครับ เริ่มเดี๋ยวให้เกริ่นนำก่อนดีกว่าว่า Windows 10 มันมีความเป็นมายังไง แล้วก็มีข้อแตกต่างจาก Windows 8 Windows 8.1 รวมไปถึง Windows 7 ยังไงบ้างครับ
อ่ะอย่างนี้ครับคือต้องบอกว่า
ครับ
Windows 10 เนี่ยจะเป็นตัว ระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุดของ Microsoft นะครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ Microsoft มีการเขาเรียกว่าทำแคมเปญตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น Windows Insider Program
ครับ
ในการที่ทำให้ลูกค้าทั่วไปที่มีความสนใจและรัก Windows จริงๆเนี่ยมาร่วมกันทดลองใช้
ครับ
Windows แล้วก็มาช่วยคอมเมนต์หรือต้องการฟีเจอร์อะไรที่อยากให้พัฒนาขึ้น หรือชอบฟีเจอร์อะไรเก่าๆของ Windows ตัวเก่าอยากให้กลับมา
ครับ
ก็สามารถร่วมกันพัฒนาหรือแจ้งผ่านตัวโปรแกรม Windows Insider ได้ ซึ่งมีคนร่วมเล่นกันเนี่ยหลายล้านคนเลย
อืม ครับ
ในปัจจุบันนะครับแล้วตัว
ครับ
Windows 10 เนี่ยต้องบอกจริงๆว่ามันเป็น Windows ซึ่ง ทำการเรียกว่าอะไรเอา Windows 7 นะครับที่ลูกค้าส่วนมากที่ใช้อยู่และชื่นชอบในเรื่องของ
ครับ อ่าฮะ
Start Menu เนี่ย
ครับ
รวมกับตัว Windows 8 หรือ 8.1 เนี่ยรวมด้วยกัน
รวมเข้าด้วยกัน
ทำให้การใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนที่ลูกค้าคิดในสมัยที่เป็น
ครับ
Windows 8 หรือ 8.1 ว่า
ครับ
โอ้ หน้าตาที่เป็น Start Screen เนี่ยดูแล้วสับสนและงงมาก
อ่า ครับ
การเข้าหน้า All App ก็ดูสับสนมาก แล้วก็ใช้เมาส์คีย์บอร์ดไม่สะดวกเลย
อ่า
ต้องแบบว่าทัชสกรีนหน้าจออย่างเดียวเหรอ ถึงเป็น Windows 8 หรือ 8.1 ซึ่งต้องบอกเลยว่า
ใช่ ครับ
Windows 10 เนี่ยถูกแก้ปัญหาตรงนั้นหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม
โดยการที่เอา UI แบบ Windows 7 นี่แหละ
อ่าฮะ
มันรวมกับ Windows 8 เลย
ครับ
นะครับ
ก็มี Start Menu เพิ่มเข้ามาฟังก์ชันการใช้งานหลักๆก็สไตล์การใช้งานจะคล้ายๆกับตัว
ถูกต้อง
Windows 7
ต้องบอกว่าเหมือน Windows 7 เลย คลิกที่ปุ่ม Start ปุ๊บจะมี Start Menu โผล่ขึ้นมา
ครับขึ้นมา
พอกดหน้าออกแอปปุ๊บก็จะมีแอปพลิเคชันเราสามารถใช้เมาส์จิ้ม
ครับ
แล้วก็เลื่อนออกมาเป็น shortcut ได้เลย นี่คือความง่ายคืออารมณ์เหมือนเดิมครับ
อ๋อ ครับผม Windows 8
ครับ
ก็จะมีหน้าที่เป็นบล็อกเป็น Metro Style อยู่ด้วยครับ
คือในส่วนหน้าจอ Touch Screen เนี่ยยังมีอยู่ครับ
ครับครับ
ซึ่งลูกค้าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้
ก็สามารถเลือกได้ใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้บังคับแล้วก็เราจะมีโหมดใหม่ที่เราเรียกว่าเป็น Continuum Tablet Mode
ครับ
สำหรับ device บางประเภทที่เป็นลักษณะของ 2 in 1 ตัวที่แบบเป็นโน้ตบุ๊กที่ดึง
ครับ อ่าครับ
ออกมาจากคีย์บอร์ดเป็นแท็บเล็ต
ครับ
เคสนี้เนี่ยปกติถ้าเราเสียบคีย์บอร์ดอยู่นะครับ UI มันจะเป็น Desktop Mode แบบ Windows 7 เลย
อ่าครับ
ดึงง่ายๆพอคุณดึงแท็บเล็ตออกมาจากคีย์บอร์ดปุ๊บระบบจะเปลี่ยน
ปุ๊บ
UI เป็นแบบ Windows 8 คือไอคอนใหญ่ขึ้นหน้าจอทัชสกรีนได้
ครับ อ่าเป็นสี่เหลี่ยมที่เคยเห็นกัน
ปิดแอปโดยใช้นิ้วลากปิดอะไรแบบนี้แล้วก็สลับแอปพลิเคชันโดยใช้อีกนิ้วหนึ่งแต่พอเราเอาตัวแท็บเล็ตนี้เสียบคีย์บอร์ดปุ๊บมันจะกลับไปเป็น
อ่าครับ อืม
Desktop Mode ทันทีก็คือสามารถใช้เมาส์และคีย์บอร์ดปิดแอปได้สะดวกสบายเหมือนเดิม
เดสก์ท็อปเหมือนเดิม อืมก็ตอบโจทย์ให้ใช้งานมากกว่าเดิมเอาว่ากันอย่างนั้นดีกว่า
คือ 1 ลูกค้าเก่าไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ใช้เหมือนเดิม
ครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับ
ลูกค้าที่เคยใช้ Windows 8 8.1 อยู่แล้ว ก็จะชื่นชอบเหมือนเดิมโดยเพราะเรายังมีส่วนที่ลูกค้าชอบเหมือนเดิมเลย
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ
ครับผม มันมีเรื่องของการอัปเดตเพิ่มเข้ามาที่ทราบข้อมูลนะครับเขาบอกว่าให้อัปเดตฟรีหรือยังไงอะไรเงี้ยหลายคนยังงงกับตรงนี้อยู่นะครับว่ามันขึ้นอัปเดตขึ้นมาเฮ้ยไม่กล้ากดเข้าไปหรืออะไรยังไงหรือบางคนที่ไม่ได้ใช้แบบถูกลิขสิทธิ์ว่ากันตรงๆ
ครับ อ๋อ อ่าฮะ
ครับผมจะคลิกเข้าไปก็กลัวว่าจะโดนเรียกเงินหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ คืออย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าแคมเปญอัปเกรดฟรีของ Microsoft เนี่ย
ครับ
เราให้ลูกค้าที่ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็น Windows 7 ตั้งแต่ Service Pack 1 ขึ้นไป
ครับ อ่า
ทุกๆ Edition
ครับผม
อัพขึ้นเป็น 10 ฟรี นะครับ
ตั้งแต่เซเว่นเลยใช่ไหมฮะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็เป็น Service Pack ใหม่ Service Pack 1 ขึ้นไป
ครับ
อัปเกรดผ่าน Windows Update ฟรีเป็น 10 เลย
ครับ
2 กลุ่มลูกค้าที่ใช้ Windows 8.1 สามารถอัพขึ้นเป็น
ครับ
Windows 10 ได้เลยผ่าน Windows Store
อือฮึครับ
นะครับ แต่คำถามที่ว่าแล้วของปลอมล่ะ
อ่า
อัพขึ้นเป็น Windows 10 ได้ไหมหลักการง่ายๆครับ
ครับ
โดยระบบของ Microsoft แล้วเนี่ย เวลาที่คุณจะใช้ Windows Update เนี่ย มันจะมีการเช็ค Genuine
อ่าฮะใช่ครับ
ซึ่งมันคือการเช็ค validate เครื่องว่าเครื่องเนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอม
ถูกต้องครับ
ซึ่งหลักการเต็มที่คุณอาจอัปเกรดขึ้นเป็น 10 ได้แต่เครื่องตัวนั้นยังเป็นของปลอมอยู่
ครับ อ่าใช่ครับ
ก็คือมันจะมีอย่างเช่นคุณอัพไปแล้วมันใช้10สักพักก็จะมีคำถามถามมาว่าโอเค คุณใช้ของที่ไม่ถูกต้องอยู่นะเป็นติด
อ่าฮะ
genuine
ครับ
แนะนำให้คุณใช้ของแท้ดีกว่าอะไรแบบนี้หรือ
อืม
2 คุณก็ยังไม่ซื้อมันอีกสักพักก็จะเริ่มอย่างเช่น พอมันติด เอเไม่ผ่านสักพักมันจะเริ่มตัดอย่างเช่น คุณไม่สามารถเปลี่ยน wallpaper ได้
อ๋อ
หรือทำลักษณะของ
ฮะ
Picture Password ไม่ได้เปลี่ยนสีของตัว
ครับ
Desktop ไม่ได้เต็มที่ก็คือจะเริ่มเป็นลักษณะแบบนั้น
ไม่ได้ ครับ
นะครับ
อืมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอนะฮะอาการอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ใน user ในเว็บของเราก็จะมี
ครับ
คอเกม
ครับ
ทั้งหลายซึ่งติดเกมมาก ติดอยู่กับ Windows 7 แล้วก็จะอัพเป็น 8 8.1 หรือ 10 เนี่ย กลัวจะมีปัญหาเรื่องของ DirectX บ้างเรื่องของภาพบ้างเรื่องของ อะไรพวกเนี้ยครับ
ต้องบอกงี้เลยว่า ผมเข้าใจนะครับ ลูกค้าส่วนมากที่เล่นเกมเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของเกมเรื่องของสเปคฮาร์ดแวร์การ์ดจอ
ครับ
CPU แรมแบบต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีเหตุผลจำเป็นว่าฉันจะต้องใช้
ครับครับ
8 หรือ 8.1 หรือเปล่า เพราะมันยังไม่เห็น performance ที่ชัดเจน แต่ใน Windows 10 เนี่ยมันมีเรื่องการอัปเกรดอยู่หนึ่งอย่างครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงมากสำหรับนักเล่นเกมก็คือ
ครับ
DirectX 12 ตัวนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆ
ครับ ใช่
ให้นึกง่ายๆนะครับคุณสามารถเล่นเกมเดิมในสเปคเดิม
ครับ
นะครับเครื่องเดิม
ครับผม ครับผม
ได้เลยครับ ภาพสวยขึ้นกว่าเดิม ภาพสมจริงขึ้นนะครับ
สวยขึ้นกว่าเดิม ครับผม
แล้วก็เวลาที่คุณมี unit ในเกมเยอะๆเนี่ย เมื่อก่อนมันจะมีการ lag บ้าง เวลาที่มีการโจมตี
ครับ
มีการใส่เรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆ ใน DirectX 12 เนี่ย มันช่วยทำให้ CPU และก็การ์ดจอเนี่ยประมวลผลได้สุดยอดมากๆไม่ lag นี่คือสิ่งที่คุณเห็นเลยคือภาพสวยไม่
ครับ
lag นี่คือแบบสิ่งที่แบบชัดเจนใน Windows 10 และเป็นเหตุผลว่าทำไมลูกค้าที่ใช้
อ่าฮะ
Windows 7 อยู่ ควรจะอัปเกรดฟรีจาก Windows 7 เป็น 10 ด้วย
อ่า ครับ
นะครับ ส่วนการ compat ของเกมเนี่ยต้องบอกว่าก็จะคล้ายๆกับ Windows 7 เหมือนกัน มันก็ต้องเช็คว่าตัวเกมเนี่ย compat ไหม โดยส่วนมากแล้วเนี่ยทาง Microsoft เนี่ยเราปรับจูนให้ Windows 10 เนี่ย compat เกมและซอฟต์แวร์บน Windows 7 เป็น base เลย นะครับ โดยหลักการแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งผมแอบทราบมานะครับเมื่อกี้แอบคุยนอกรอบเขาบอกว่า
ครับ ว่า
DirectX 12 เนี่ย
ครับ
มันมีฟีเจอร์เด็ดเพิ่มเข้ามาอีกก็คือสามารถ capture ภาพหรือ
อ๋อ
สามารถเก็บอะไรพวกนี้คือบางคนหันไปใช้ในพวก ตัวเครื่องที่เป็นเอาไว้ capture ภาพอะไรพวกนี้ครับ
อย่างนี้ครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าคนที่ชอบเล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจและมีการวางแผนและซ้อมเพื่อจะไปแข่งขันจะชอบฟีเจอร์นี้มาก
ครับ อ่าฮะ ครับผม
ใน Windows 10 เราเรียกว่าเกม DVR
ครับ
หรือการที่เราสามารถ record เกมที่เราเล่นอยู่ได้
อือฮึ
คิดดูนะครับ สมมติผมต้องการแข่งขันเกมสักเกมหนึ่ง
ครับ
ผมก็ซ้อม เมื่อก่อนเราซ้อมเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองเราต้องให้คนอื่นช่วยมานั่งดูแต่วันนี้เนี่ยผมสามารถเล่นเกมคนเดียวแล้วฝึก
ใช่ครับใช่ ครับ
เล่นเสร็จปุ๊บ ผมสามารถกลับไปที่ตรงโฟลเดอร์ File Explorer เปิดโฟลเดอร์วิดีโอเลยครับมันจะมีโฟลเดอร์เกมว่าเป็นเกม
ครับ
DVR เข้าไปดู record วิดีโอเลยครับ แล้วคลิกดูเลยครับ แล้วก็นั่งดูว่า
เราเล่นเป็นยังไง
เกมเนี้ยเราเล่นพลาดตรงไหน ตรงไหนเราควรจะปรับปรุง
อืม
เพื่อเป็นการฝึกปรือ เพื่อเราจะได้ไปแข่งขันได้ดีขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆเลย
ผมมีคำถามจากหน้าแฟนเพจ
ครับ
นะครับซึ่งเราก็เคยได้แชร์เนื้อข่าวกันไปนะครับก็เดี๋ยวดึงคำถามจากบรรดาแฟนเพจทั้งหลายที่สงสัยนะครับเรื่องมาสัก
ครับ
4-5 คำถามนะครับก็มีคำถามหนึ่งเขาถามว่าถ้าเกิดว่าอัปเดตไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เครื่องที่เขาใช้อยู่มันอืดลงหรือเปล่าเพราะว่าบางกระแสบอกว่าใช้แล้วผมลองแล้ว มันค่อนข้างอืด
อย่างนี้ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าณปัจจุบัน Windows 10 ที่ทางลูกค้าใช้อยู่นะครับ มันคือ Windows ที่เป็นอยู่ในโครงการ Windows Insider Program คือ Windows เวอร์ชันที่เป็น
ครับผม
Beta
อ่าฮะครับ
หรือตัวที่เราร่วมทดสอบเพราะฉะนั้น
ครับ
Windows ประเภทนี้เนี่ยในข้อตกลงตอนที่ลงนะครับเขาจะระบุชัดเจนเลยว่า
ครับ
1 คุณอย่าลงเครื่องที่เป็นเครื่องหลักของตัวเองนะ
อ่าฮะใช่
เพราะมีความเสี่ยง 2 Windows ตัวนี้มันยังถูกต้องการปรับและการจูนและร่วมพัฒนาจากผู้คนที่ใช้งานทั่วโลก
ใช่
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ Windows เวอร์ชัน Final
คือยังไม่สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหมครับครับผม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ Microsoft การันตีได้เลย ส่วนมากคือ Windows เวอร์ชันใหม่จะต้องกิน resource ที่น้อยลง เพราะคิดดูนะครับ resource พื้นฐานที่ Windows 10 กินจริงๆเนี่ย
ครับ
CPU เริ่มต้นที่1 GHz เองนะครับ
อืม
RAM
ครับ
อยู่ที่1 GB สำหรับรุ่น 32 บิตครับผม แล้วก็ RAM อยู่ที่2 GB สำหรับรุ่น 64 บิต
อ๋อเขาไม่เยอะนะฮะ
แล้วก็ storage นะครับใช้แค่
ครับผม
16 GB สำหรับ 32 บิตครับผม 20 GB ก็สำหรับ 64 บิต อันนี้คือความต้องการพื้นฐานจริงๆเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กินสเปคขึ้นจาก
ครับ
Windows 7 เลยนะครับ
อ่าฮะครับผมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งเขาถามว่าสมมติว่าอัปเดตเป็น10แล้วมันจะเหมือนกับเราลง Windows ใหม่เลยหรือเปล่าทุกอย่างหายหมดเลย
อ๋อ
อ่า
สบายใจได้ครับ
ครับ
ข้อดีสำหรับลูกค้าที่เป็น Windows 8.1 เลยนะครับคืออัปเกรดปุ๊บแอปโปรแกรมพร้อมใช้ต่อเลยครับ
ครับ ครับ
100% backup เรียบร้อยไม่มีปัญหา
ทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่ Windows 7 เนี่ยนะครับอาจจะได้เรื่องของไฟล์อัพขึ้น
ครับผม
อาจจะมีเรื่องของโปรแกรมที่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานต่อได้เลย
ครับ
เพราะว่ายังไงตอนที่พออัพเป็น 10 ปุ๊บโปรแกรมมันจะ reinstall ติดตั้งตัวเองใหม่รอบหนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ในทางเทคนิคแล้วเราจะย้ำเสมอครับว่า backup ข้อมูลสำคัญไว้ก่อน
ใช่ครับ
อาจจะมีเหตุสุดวิสัยจริงๆ
อ่าเขาบอกว่าผมเนี่ยใช้ Windows 9 อยู่เลยคือจริงๆ Windows 9 เนี่ยไม่มีนะครับ ทีนี้มีข้อสงสัยว่า
ครับ
มันมี Windows 7 มา Windows 8 มาแล้วก็เป็น 8.1 แล้วนี่ก็อัพมาเป็น 10 เลยทำไมถึงไม่เป็น Windows 9 ครับ
ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก
ครับครับ
จริงๆมันก็มีการตอบหลายๆแบบนะครับถ้าบอกกับคนทั่วไปเอาแบบสนุกๆก็ Windows 8.1 ไง
ครับ อ่าฮะ
ก็8บวก1ก็ได้ 9 นะครับ แต่ถ้าพูดในเชิงเทคนิคแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้คือมีเรื่องของคือแม็กเองก็มีการคุยกับทางนักพัฒนาโปรแกรมนะครับที่เป็นสาย
ครับ
Windows เขาก็บอกมาว่ามันจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง source code บางส่วน คือต้องเข้าใจว่า Microsoft เมื่อก่อนเรามี Windows เวอร์ชัน95 98 อะไรแบบนี้
ครับ อ่าฮะมีเลข9อยู่
เรื่องของ coding code นะครับ มันจะมีบางอย่างที่มันต้องระบุเรื่องของ OS ในการ compat หรือการเรียกใช้ ซึ่ง Windows 9 มันจะไปซ้ำกับ 95 กับ 98 อันนี้ทางเทคนิคนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมว่าคนทั่วไปก็อาจจะฟังแล้วงงจำเป็นด้วยเหรอ
ครับผม
แต่ทาง
อ่า
coding เกี่ยว
อ่าใช่ครับ
นะครับตรงนี้
อันนี้ก็กลายเป็น10ไปเลยอืมโอเค
ใช่ 10 ไปเลย นะครับ แล้วก็ตัว Windows 10 เนี่ยเหมือนที่ทราบกันว่า Microsoft เนี่ยเราจะไม่เน้นเป็นการอะไรนะ major change บ่อยๆแล้ว
ครับ
เราจะเปลี่ยนรูปแบบที่เป็นการอัปเดตทยอยให้ลูกค้าตลอดเวลาเป็น
อ่า
service
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่ทราบกันว่าอาจจะไม่มี Windows เวอร์ชันใหม่แบบ minor change เลย แต่ก็คือเป็น Windows 10 เป็น base นี่แหละ แล้วก็ปล่อย patch อัปเดตเรื่อยๆ
ครับหมายความว่า ในอนาคตอาจจะไม่มี Windows 11 12 ต่อไป
คือณตอนนี้ต้องบอกว่ามันเตรียมพร้อมที่10ไงเรายังไปไม่ถึงในจุดนั้นแต่สิ่งที่
ครับครับ อ่าฮะ
Microsoft ตอบได้เลยคือเราจะมีการปล่อยอัปเดตที่ถี่ขึ้นกว่าเดิม
อืมเพื่อพัฒนาครับผม
จากสมัยก่อนที่สังเกตว่าเฮ้ยเวลาคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยคุณต้องรอเปลี่ยน Edition หรือซื้อใหม่เลยแต่สังเกตนะครับนโยบายใหม่
ครับ
Microsoft เนี่ยเขาจะเน้นว่าอัปเกรดฟรี
ครับ
นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเสริมให้นิดนึงแล้วกันผมว่าคนส่วนมากไม่รู้ เคยสงสัยไหมครับว่า Windows 1 Edition มีอายุขัยกี่ปี
อ่าใช่ใช่ผมเคยอ่านข่าวเจอบอกว่าจะให้หยุดการใช้งานของตัว Windows XP อ่าทีนี้มันก็มีช่วงเวลาที่ใช้มาใช่ไหมครับเออมันต่อถึง
รู้ไหมครับ Windows XP เนี่ย
ตัว ครับ
อายุกี่ขวบ ผมถามกลับเลย
ผมถามเอาส่วนตัวผมว่ามีร่วมๆ10 กว่าปีแล้วครับ
13 ปีครับ
ครับ
เชื่อไหมครับเขาออกตั้งแต่ปี 2001
2001นี่สิโอ้โห
เก่าแล้ว
เก่ามากครับ
อย่างนี้ครับจริงๆหลักการของ Microsoft นะครับ ที่ผมมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่คือ
ครับ
Windows 1 Edition เนี่ยจะมีอายุ 10 ปีครับ
10 ปีเท่านั้นใช่ไหมครับ
โดยปกติ 10 ปีเนี่ย
ครับ
เราจะแบ่งเรื่องของการขายซอฟต์แวร์คืออย่างนี้ Microsoft เวลาเราขายซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้ขายทีเดียวแล้วขาด
ครับ
แต่เราขายพร้อมการอัปเดตฟีเจอร์ Security ฟังก์ชันต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นภายใน 10 ปีเราจะแบ่งเป็น 1 5 ปีแรกจะเป็น Major Update
ครับ
ก็คืออัปเดตเรื่องของฟีเจอร์ฟังก์ชันแล้วก็เพิ่มในเรื่องของ Security ตลอด
เรื่องการใช้งาน ครับ
พอหมด 5 ปีหลังเนี่ยจะเป็น Extend หรือขยายการ support ตรงนี้เราจะไม่เน้นฟังก์ชันเยอะแล้ว
ครับ
แต่จะเน้นในเรื่องของตัว Security และอัปเดตให้เพราะฉะนั้นมันมีอายุประมาณ10
อืม
ปีแต่
ครับ
Windows XP เป็นตัวแรกครับที่ขยายการ support ถึง 13 ปี
โอ้โห อันนี้ก็ถือว่านานกว่าเวอร์ชันอื่นๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเป็นครั้งแรกเพราะว่ามันเป็นที่
อืมเป็นครั้งแรก
popular มาก
ใช่ใช่ใช่
นะครับตรงนี้
นะครับอ่าทีนี้มีข้อสงสัยว่าเครื่องบางเครื่องมันยังไม่ขึ้นget update Windows 10
อ๋อที่ว่ามีโลโก้ข้างๆเด้งขึ้นมาตกใจหมดเลย
เขาว่าเอ๊ะ อ่าใช่ ใช่บางคนเจอปุ๊บตกใจเอ๊ะไม่กล้าทำอะไรกับมันเนี่ยที่ผมบอกไปตอนแรกบาง
อ๋อ ไม่กล้าเพราะใช้ของแท้
เอ้ บางคนก็เห็นเพื่อนเขาขึ้นเอ๊ะทำไมเครื่องเราไม่ขึ้นอันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับครับ
<laughs> อ่า อย่างนี้ครับหนึ่งถ้าเป็น Windows 7 นะครับต้องเป็น
ครับ
Service Pack 1 ขึ้นไป
ครับ
แล้วก็เปิด Windows Update อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ปิด Windows Update อยู่ไม่ต้องตกใจครับเพราะคุณปิดอัปเดตไงครับมันไม่ขึ้นแน่นอน
ไม่เจอแน่นอนใช่ไม่เจอ ครับ
นะครับ 2 คนที่ใช้ Windows 8 อยู่มันไม่ขึ้นครับเพราะคุณจะต้องอัพจาก
ครับผม
8เป็น 8.1 ก่อนวิธีการอัปเกรดคืออัพผ่าน
ครับ
Windows Store ครับผม
ครับ
พออัพเป็น 8.1 แล้วนะครับมันจะต้องเป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เราเรียกว่า Windows 8.1 Update ตัวเนี้ยพอคุณอัปเดตผ่าน
ครับ
Windows Update แล้วสักพักมันจะมี ตัวโลโก้ Windows โผล่ขึ้นมาบน taskbar ด้านขวามือด้านล่างเองครับผมถ้ายังไม่ขึ้นไม่ต้องแปลกใจให้คุณกลับไปดูที่ Windows Update แสดงว่าคุณยังกดอัปเดตไม่ครบ
อัปเดตไม่ครบ
ถูกต้อง
อืมก็คือต้องอัปเดตให้เป็นถึงเวอร์ชันหมายถึงว่าตัวอัปเดตตัวปัจจุบันที่สุดก่อนมันถึงจะเห็นใช่ไหมครับ
ปัจจุบัน ถูกต้อง อย่างนี้ครับ Microsoft เนี่ยเราประกาศแล้วนะครับว่าวันที่
ครับผม
29 กรกฎาคมเดือนหน้าเนี่ยปลายเดือนหน้าเนี่ยก็คือจะเปิดแล้ว
ครับผมเดือนหน้า ครับผม
เพราะฉะนั้นผมขออย่างนี้ดีกว่า ให้คนที่สนใจหรือใช้ของไทยแล้วเนี่ยนะครับ เริ่มทำการอัปเดต
ครับ
Windows ให้ใหม่เสมอ พอถึงเวลาปุ๊บคุณจะได้เป็นคนใช้ Windows 10 แรกๆ ของเมืองไทยเลย
อืม
การดาวน์โหลดสงสัยว่าดาวน์โหลดนานไหม
ครับอ่าใช่ใช่ใช่
ก็มีบ้าง
ครับ
ต้องบอกว่าไฟล์เนี่ยก็มีจำนวนเป็นกิกเลยครับ <laughs> ต้องเป็นกิก
ครับ เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าในปัจจุบันเนี่ยเน็ตพื้นฐานบ้านเราเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อยู่ประมาณ10
ครับ
เมก
ตั้ง10 เมกเนี่ย
ครับ
ถ้าดาวน์โหลดเฉลี่ยประมาณสัก1ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ระยะเวลาในการติดตั้งหรือ install เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ๆไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมง เฉลี่ยแล้วประมาณ2ชั่วโมงนิดๆใช่ครับ
ครับรวมดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ
แต่อย่าลืมนะครับว่ายังไงแล้วเนี่ยช่วงแรกที่เปิด
ครับ
วันที่ 29 กรกฎาคม ถ้ามันช้าไม่ต้องแปลกใจ
อ่า เพราะว่า <laughs> ผมเชื่อว่าคนทั้งโลกจะกระหน่ำมาดาวน์โหลดอืม
ถูกต้องแล้วที่ดูนะเราบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เวลาเมืองไทยมันดึกแล้วมันตี 1 ตี
ครับ
2มันดึกบ้านเราครับ แต่เมืองนอกเนี่ยกำลังเช้าเลย
แต่ที่อื่นยังสว่างอยู่ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วมันดาวน์โหลดกันทั่วโลกครับ
ครับอ่ามีระยะเวลานานไหมครับที่จะให้ดาวน์โหลดหลายคนสงสัย
ก็อย่างนี้ครับเราให้สิทธิ์ในการอัปเกรดฟรีอยู่แล้วภายในปีแรก
ครับ ครับ ปีเดียวใช่ไหมครับ
ก็ภายในปีแรกเนี่ย คุณสามารถอัปเกรดเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผม
แต่ถ้าเลยวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 59 ปีนี้ปี 58 นะ
อ่าใช่ครับ59คือปีหน้าครับผม
พอเลยวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 59 ปุ๊บ คุณอัปเกรดคุณเสียเงินละ
อืม
เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าใครใช้เซเว่นอย่าคิดมากครับ
ครับจัดไป
เราให้ใช้ของฟรีแล้วใช้ไปเถอะ
ถูกต้องครับ
8.1 ก็อัพขึ้นเลย เพราะผมบอกเลยว่า Windows 10 เนี่ยมันมีเหตุผลที่ดีมากที่คุณจะเปลี่ยน
ครับผม
ยิ่งลูกค้าใช้ Windows 7 ต้องเปลี่ยนเป็น 10 เพราะอะไรครับ เกมเมอร์ก็ชอบ
ถูกต้องครับ
มีเรื่องของ DirectX 12 นะครับ
ใช่
มีฟังก์ชันใหม่เยอะแยะเลยใน Windows 10
เหมือนอุปกรณ์บางตัวเหมือนอย่างเช่นโน้ตบุ๊กเวอร์ชันเก่าๆ
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าเหมือนเมื่อก่อนว่าเอ๊ะมันลงตัว7ไม่ได้เอ้ยลงตัว8ไม่ได้ติดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามาอัปเดตเป็น10เนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหม
อย่างนี้ครับผมมองว่าจริงๆแล้วถ้าสำหรับคนที่เล่น
ครับ
Windows จริงๆเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานเลยว่าเรื่องของ
ครับ
driver
ครับ
ยังมีผลอยู่ เพราะฉะนั้นให้นึกง่ายๆครับ เครื่องไหนที่ลง driver Windows 7 ได้ ส่วนมากจะ compat กับ Windows 10 เพราะว่า Microsoft เนี่ยเราบอกตรงว่าตั้งแต่ทำ Windows 8 หรือ 8.1 เองหรือ 10 เองเนี่ยเราใช้
ครับ
Windows 7 เป็นฐานในการที่พัฒนา เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าการ compat เรื่องตัวฮาร์ดแวร์ภายในเนี่ยต้อง compat จาก 7 เป็นหลัก นะครับ แต่ถ้าเก่ามากเป็น XP เนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่นอน
อ่าใช่ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ
นะฮะ แล้วก็สมมติลูกค้าบางท่านอ่ะอีกสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าไปเดินตามหน้าร้านเนี่ยมันอาจจะมีสติ๊กเกอร์ติด
ครับ
ที่เป็น Ready for Windows 10 เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องนี้คือผ่านการเช็คและตรวจสอบ 100% แล้วว่า compat 100% อันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งสำหรับการที่ลูกค้าไปซื้อเครื่องใหม่ประมาณนั้น
อืม
นะครับ
โอเคนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่แม็กบอกว่ามีช่วงเวลาในการอัปโหลดฟรีนะครับดาวน์โหลดตัว
ใช่ครับ
Windows 10 มาฟรี1ปี
ความหมายคือฟรี1ปีนี่ไม่ใช่ว่าใช้ฟรีแค่ปีเดียวนะ แล้วปีหน้าคิดตังค์นะ
กำลังจะถามอยู่ใช่คือดาวน์โหลดมาปุ๊บใช้ฟรีแค่ปีเดียวเหรอฮะหลังจากปีนั้นปุ๊บผมใช้ไม่ได้หรือยังไงหรืออะไรยังไงครับ
อ๋อ อ่าฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงแบบเฮ้ย Microsoft ที่ใช้ฟรีเดียวปีเดียวบ้าไปแล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ครับ
ไม่ใช่ นะครับความหมายคือ ฟรีปีแรกอัปเกรดเข้ามาคือภายในปีนั้นนะถ้าอัปเกรดทันทีไม่คิดเงิน
ครับ
พออัปเกรดไปแล้วเนี่ยคุณจะล้างเครื่องใหม่กี่ครั้งก็ได้คุณก็ลงไว้ Windows 10 เหมือนเดิม เพราะว่าอย่าลืมนะครับ เวลาที่คุณ ทำการดาวน์โหลดไป Windows 10 แล้วคุณ activate เครื่องเรียบร้อย เครื่องของคุณจะถูกเก็บผ่านระบบของ Microsoft
ครับ
จะมีเรื่องของตัว เลขเมมบอร์ด CPU ไปเก็บให้คุณเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ได้ไม่มีปัญหา
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้สามารถ
ครับ อ่าฮะ
format ลงใหม่ได้ทุกครั้ง หลังจากที่ได้ทำการอัปเกรดแล้วนะ
อืม
และ activate เรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผม ครับ
นะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะคลายข้อสงสัยหลายๆอย่างนะครับในส่วนของ
ครับผม
Windows 10 ก็คือหลายคนถามว่าผมใช้ 7 อยู่มันค่อนข้างที่จะคุ้นมือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอัปเดต
อือฮึ
10 แต่อย่างที่บอกครับในช่วง1ปีนี้เนี่ยสามารถอัปเดตฟรี
คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมเข้าใจหลายๆคนนะเขาบอกว่ามันดีอยู่แล้วจะอัปเกรดทำไม
อ่าใช่
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ใน Windows 7 สิ่งที่คุณจะสูญเสียไปเลยที่คุณจะไม่ได้นะครับหนึ่งเลยคุณจะไม่มีเรื่องของตัว Store
อ่าครับถูกต้อง
ในการติดตั้งแอปเหมือนมือถือหรือแท็บเล็ตที่คุณลูกค้าใช้อยู่หรือใครเคยใช้อยู่เนี่ยจะไม่มี
ครับ
ซึ่ง Store ตัวนี้จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันที่ติดตั้งได้ง่ายมาก แล้วก็รวม Store กับบน phone หรือบนแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้ว แล้ว2เนี่ยคุณจะไม่มีเรื่องของอะไร เรื่องของการที่คุณสามารถเพิ่มหน้าต่างที่เราเรียกว่า virtual desktop
ครับ
คืออย่างสังเกตนะครับว่าเรามีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัว เราจะมีหน้าจออันเดียว
ครับ
ถ้าเราต่อหน้าจออีกอันหนึ่งเป็น Extend ก็มี 2 หน้าจอ อันนี้คือ basic ที่คนส่วนมากชอบจะเล่นกัน แต่ใน Windows 10 มันมีฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่เรียกว่า Virtual Desktop ซึ่งคุณสามารถเพิ่มหน้าต่าง Desktop ของคุณได้จำนวนไม่จำกัด
โอ้โห
คิดดูว่าหน้าต่างหนึ่งคุณอาจจะเปิดอีเมลอยู่หน้าต่าง
ฮะ ครับ
2 คุณเปิด Facebook Twitter บ้าไป หน้าต่าง 3 เนี่ยคุณอาจจะเปิดอะไรเดียเล่นเกมหรือดูหนังก็ได้ ก็คือมันเพิ่มหน้าต่างได้จำนวนไม่จำกัดเลย
ครับ
แล้วก็วิธีการใช้งานหรือสลับเนี่ยง่ายมาก เพราะว่าด้านล่าง Taskbar ครับมันจะมีปุ่มที่ชื่อว่า Task View
ครับ
คุณนำเอาคลิกปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นแอปพลิเคชันที่รันอยู่ แล้วคุณสามารถดูว่าคุณจะไปเล่นแอปตัวไหนต่อ หรือจะปิดแอปนั้นทิ้งเลยก็ได้ นี่คือความง่าย
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยดีขึ้น
ครับผม
ความเร็วดีขึ้น เพราะเราจูนเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้
อืมก็
ลืมอีกนิดนึงครับ
ครับผม
เบราว์เซอร์ใหม่ <laughs> ลืมพูดถึงเลยผมก็เกือบลืม
อ่าฮะ ครับผมครับผมอ่าได้ครับ
เราพูดถึงเรื่องเว็บผมเลยเพิ่งนึกออก อ๋อเออใช่
ครับผม
ผมลืมพูดเรื่องนี้ไป
ครับ
Microsoft
ครับผม
เราเลิกใช้ IE แล้วนะครับ
ไม่มีเหรอครับในเวอร์ชัน
ในเวอร์ชัน10 เนี่ยเราเอา IE ออกไปแล้วครับเราได้อำลา
ครับ
IE ไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เราจะใช้อะไรแทนครับ
Microsoft Edge ครับ
Microsoft Edge นะครับ
Edge ครับ
มันจะเหมือนกับตัว IE ไหมฮะ
ต้องบอกว่าเรายกเครื่องใหม่เลยครับเราให้รองรับเรื่องของเว็บของคนทั่วไปครับเว็บที่เป็น
ครับ ครับ
HTML5 แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยเมื่อก่อนนะ
ครับ
IE จะมีปัญหาว่าไม่ compact เล่น IE คลิกที่เมนูไม่เลื่อน เอ๊ะทำไมมันมีปัญหาอย่างนี้ล่ะ
อ่า
ไปใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นดีกว่า
ครับ
นะครับ คนเลยอำลาจาก IE กันเยอะเลยครับ
อ่าใช่
วันนี้ Microsoft เรารู้แล้ว เรายกระบบใหม่ครับ
ครับ
แล้วเราเพิ่มสิ่งใหม่ๆด้วยครับหนึ่งเลยครับ เคยเล่นเว็บไซต์แล้วเคยมีอารมณ์แบบว่าอยากจะแก้ไขเว็บตัวนั้นไหมหรืออยากจะไฮไลท์ขีดเขียนบนเว็บตัวนั้นอ่ะเคยมีอารมณ์นั้นไหม
อ๋อเคยเหมือนกันครับแต่ว่าต้อง save ขึ้นมาในเครื่องแล้วก็ไป
ไม่ต้องครับเล่นๆอยู่นี่แหละมันจะมีปุ่มด้านข้างขวามือครับด้านล่างปุ่มกากบาทที่ปิดแอปอะครับมันจะเป็นเหมือนกับเป็นรูปเหมือนปากกาหรือดินสอเล็กๆคลิกไปเลยครับหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันโผล่ขึ้นมาให้เป็นปากกาเลือกเป็นสีได้นะครับเลือกไฮไลท์ก็ได้หรือคุณจะ
ครับ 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 เหมือนเรามาไฮไลท์ ครับ ครับ
capture มันก็ได้พอคุณวงขีดเขียนวงกลมแชร์ให้เพื่อนหรือจะ save เก็บไว้ทำได้ทันทีเลย
ครับ
คือเว็บไซต์สามารถแก้ไขได้ผ่านตัว Microsoft Edge
อืม อืม
เท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับคนที่ถือในตระกูลที่เป็นแท็บเล็ตยกตัวอย่าง
ครับ ครับ
เวลาเคยอ่านข้อมูลตอนดึกๆปิดไฟหมดเลยไหม
ใช่ครับเคยครับ
เคยแสบตากับแสงสีขาวบนเว็บไซต์ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
เราสามารถตั้ง background ของตัวเบราว์เซอร์นะครับเป็นสีดำ
ครับ อ๋อคือถ้าสมมุติว่าเหมือนอย่างเว็บผมเนี่ยเป็นสีดำอยู่แล้ว
อันนี้โอเค
แต่ถ้าสมมติบางเว็บมันเป็นสีขาวไปเลยแน่นอนมันแสบตา
สามารถตั้ง reading view เป็นสีดำได้เลย
ครับ อ๋ออันนี้ค่อนข้าง
นี่คือความง่าย
ครับ
นะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มเติมเข้ามาเยอะเหมือนกันในส่วนของ Windows 10
ต้องบอกว่าคุ้มที่จะอัพเพราะเราไม่ได้คิดเงิน
ใช่ครับใช่
<laughs> คิดง่ายๆ
ใช่ถูกต้องนะครับ
ถ้าไม่ชอบคุณจะถอยกลับไปใช้อันเดิมก็ได้
ถอยได้ใช่ไหมครับ
ถอยได้สิครับไม่มีอะไรยากแต่ผมมีทริคอย่างนี้
ครับผม ครับผม
ก่อนอัปเกรดนะครับมันเทคนิคนิดนึงคิดว่าทุกคนคงฟังไม่ยากมากเนาะ
ครับ
ขั้นแรกเลยครับเข้า Control Panel
ครับ ครับผม
Control Panel เสร็จปุ๊บคุณจะเจอช่อง search ตรงด้านล่างปุ่มกากบาทที่ปิดอ่ะ
อ่าครับ
คุณพิมพ์คำว่า Recovery
ครับ
นะครับแล้วก็คลิก Recovery ปุ๊บมันจะมีหัวข้อว่า Create Recovery Drive คุณคลิกเข้ามาเลยครับแล้วคุณหาทำไดรฟ์เปล่าๆสัก16กิกก็ได้
ครับ 16กิกนะครับ16 กิก
นะแล้วเสียบเข้าไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ Create Recovery Drive คือ Backup Windows ตัวเก่าเก็บไว้ที่เครื่องก่อน
อ่าอ่าอ่าครับ
backup เพื่ออะไรครับเกิดใช้10แล้วไม่ชอบจริงๆอ่ะอยากใช้กลับไป7อ่ะคุณก็ทำได้
ไม่ชอบ ครับ ก็ดึงตัวนี้กลับมาได้เลย
ถูกต้องนะครับเพราะว่า
อันนี้เป็นเทคนิค
Windows 10 เนี่ยพออัพไปแล้วเนี่ยมันจะไปทับ Recovery ตัวของเครื่องเลยเพราะฉะนั้นเวลาคุณไป
อ๋อ
hard reset เครื่องแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเป็น Windows 10 เหมือนเดิมมันกลับไป7ไม่ได้ไงแต่คุณทำ Recovery ขึ้นมาก่อน
ครับครับ อืม Recovery แยกออกมาต่างหากนะครับใช่โอเคนะครับในส่วนของถามตอบหรือคำถามอื่นๆที่หลายคนสงสัยนอกเหนือจากที่ผมคุยกับพี่แม็กในวันนี้เนี่ย
ถูกต้อง
จริงๆในหน้าของ Microsoft เนี่ยก็จะมีในส่วนของถามตอบเรื่องราวของ Windows 10 ค่อนข้างเยอะพอสมควร
จริงๆต้องบอกว่า
ครับ
เท่าที่ผมเข้าไปเล่นเว็บไซต์มาเนี่ย Microsoft เขาเตรียมไว้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเขาจะพิมพ์เว็บไซต์เลยนะครับชื่อ URL World Wide Web
ครับ
Microsoft ตรงตัวนะครับ
ครับ
.com
ครับ
slash th
อ่า Thailand
ขีดกลางแล้วก็ th slash windows
ครับ
แล้วก็ slash windows อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ขีดกลาง
ครับ
เลข10ครับ ขีดกลางอีกรอบหนึ่ง FAQ
ครับ
แค่นั้นเองจะมีถามตอบ
อ่า
Windows 10 ทั้งหมดเลยครับว่ามันจะพร้อมใช้งานเมื่อไหร่ก็คือ
ครับ
29 กรกฎาคมแล้วใครที่ไม่มีการแจ้งเตือนของแอปที่เป็น Get Windows 10 ก็สามารถอัปเดตได้ทุกๆคำถามที่สงสัยก็สามารถดูในนี้ได้
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Edition ด้วยว่าฉันใช้ Windows 7 Home Premium อยู่เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันอะไรของ 10 อัพเป็นเวอร์ชัน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ลืม ครับผม
Windows 10 ธรรมดาก็คือ
ครับ
Home นี่แหละ
ครับ
คิดง่ายๆ ใครที่เป็นเวอร์ชัน Pro ขึ้นไปของ Windows 7 หรือ 8.1 Pro ครับ ก็จะอัพขึ้นเป็นเวอร์ชัน10 Pro
10 Pro ก็คือ Windows 10 นี่ก็จะมีทั้ง 10 Pro แล้วก็ 10 ธรรมดาที่เป็น
ถูกต้องครับ
user ทั่วไปใช่ไหมครับอ๋อ
แต่เรื่องฟังก์ชันฟีเจอร์ถ้าเกิดให้พูดเชิงลึกลงไปเนี่ย
ครับ
จริงๆก็มีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยแต่สำหรับผมมองว่าถ้าคนใช้ทั่วไปไม่มีผล
ครับ
จะมีผลเฉพาะคนที่มีการเชื่อมต่อผ่านระบบ network มีการทำเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
ในเวอร์ชันที่เป็น Pro เนี่ยมันจะ join domain ได้ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เราเรียกว่า BitLocker ครับที่ว่าล็อกเรื่องของข้อมูลลับในโฟลเดอร์หรือใน partition
ครับ อ่าฮะครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเมนูภาษา
อ่าฮะ
เช่นสมมุติ อาจจะมีแฟนเป็นคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอ่าฮะ
เราสามารถใช้เมนูภาษา Windows เป็นเกาหลีได้สามารถดาวน์โหลดได้อะไรแบบนี้นะครับ
คำสมิดาครับ ครับผม ครับผมอ่า
เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นจุดที่มันแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีสิ่งสุดท้ายที่ผมเห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของแต่เป็นสำหรับคนที่ดูเรื่องของการพวก
ครับครับ
Network Engineer หรือการจำลอง Run Windows เนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็นการ Run Windows บน Windows ตัวเครื่องตัวนี้ครับ ที่เป็น VMware อะไรเงี้ยเมื่อก่อนต้องซื้อใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชัน Pro คุณสามารถดาวน์โหลด Hyper-V
ครับ
ซึ่งจำลอง OS ตัวอื่นรันบน Windows ได้ด้วยครับ
อืม
นี่คือความแตกต่าง
ครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับสำหรับตัว Windows 10 ก็วันนี้น่าจะพอหอมปากหอมคอเนี่ยหอมปากหอมคอเอาสักยาวเลยนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ หวังว่าคงจะ
ครับ
ช่วยไขข้อข้องใจได้นะครับ
ใช่ครับไขข้อข้องใจในแฟนเพจได้หลายๆคำถามนะครับใครที่ยังสงสัยอีกอย่างที่บอกนะครับเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เดี๋ยวเราขึ้นเป็น
ครับ
URL ด้านล่างเลย
ได้นะครับ
นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณพี่แม็กมากนะครับที่ให้เกียรติมาให้ข้อมูล
ครับผม ครับ
ค่อนข้างที่จะเชิงลึกพอสมควร
ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวผมขอลาเทปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ตามพวกเรานะครับ
ได้เลยครับ
Overclock Zone ซีซั่น2เทปหน้าจะมีอะไรน่าสนใจนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามกับพวกเราครับ OverclockzoneTV ซีซั่นที่ 2 กับผมได้ที่นี่เลยฮะ โคตรหล่อ